Fashion Show ว้าวผมคิดถึงเกมนี้มากเลย โอ้โห นี่เขามีรูปใหม่ด้วยนะฮะ เหมือนกับผมนะครับที่มีเสื้อใหม่นะฮะ ซึ่งเอาจริงมันไม่ใหม่หรอก ไอ้เหี้ยเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ คลิปก่อนๆ คลิปทุกคลิปเราเนี่ยนะฮะ เสื้อเนี่ยมันจะมีอยู่ไม่กี่สี พอดีวันนี้จะไปเที่ยวนะครับ ก่อนไปเนี่ยขออัดงานซะหน่อยนะฮะ ก็เลย ใส่ตัวนี้นะครับผม ซึ่งกูจะบอกมึงทำไมวะโอเคเข้ามาสู่ตัวเกมนะครับผม ซึ่งเอาจริงๆเกมมันเริ่มไปแล้วนะฮะ แต่กูไม่อยากไปเลยไอ้สัตว์ที่เวลามันเหลือน้อยอะโจทย์ก่อนหน้าก็คือ fashion icon นะครับผมเรามาศึกษาเขากันดีกว่านะครับ ซึ่งไอ้เหี้ยกูถามจริงๆไอ้สัตว์อีอันกลางนี่มัน fashion icon ตรงไหนวะ ที่มึงใส่เนี่ยมันแทบจะเรียกว่าชุดนอนอยู่แล้วนะฮะ อ๋อสงสัยเป็นแฟนแบ็คพิงค์นะเหี้ยแต่งธีมชมพูดำ ส่วนที่2เนี่ยอะไรก็ไม่รู้นะเหี้ยมีปีกเรืองแสงด้วย เอาจริงว่าที่3เนี่ยแลดูจะเป็น fashion icon ที่สุดแล้วนะ ชิบหายแล้วกูอยู่ในห้องเดียวกับคนที่แม่งมีหัวทางแฟชั่นซะด้วยเนี่ย
A few moments later.
โอเคนะครับผมมาสู่รันเวย์แล้วตอนนี้นะครับโจทย์รอบนี้ก็คือสปอร์ตนะครับกีฬานะครับผมคนแรกออกมา นี่แบบชุดว่ายน้ำอะไรประมาณนี้ป่ะซึ่งเอาจริงมึงแทบไม่แต่งเหี้ยอะไรเลยนะครับผมคือมึงแค่ใส่ชุดกางเกงอันแน่มีแอคด้วยไงโอ้โหคน2นะครับผมเย็ดแค่แม่งแบ็คพิงอีกแล้วไอสัตว์กูถามจริงเหี้ยมึงจะแต่งตัวงี้ไปเล่นกีฬาเหรอโอ้นะครับผมเหี้ยโลกมันเปลี่ยนไปจริงๆว่ะเหี้ยกูตามไม่ทันแล้วตอนนี้คนสะโอ้เหี้ยออกไอสัตว์คนอย่างกูแม่งอยู่ไม่ได้เลยเหี้ยแม่งเล่นแต่งกันไม่สนโจทย์เลยอะ โอเคครับซึ่งเอ้ยเดี๋ยวห้องนี้เพิ่งเริ่มนะครับผมไปกูลุยเลยโจทย์รอบนี้ก็คือ famous นะครับผมไอ้เหี้ยโจทย์เกมนี้มึงไม่มีอัปเดตมาบ้างเหรอวะเนี่ยกูจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงดีวะไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนเพศยังไงวะกูจำไม่ได้แล้วอ๋อตรงนี้นะ body type นะครับผมกูเอาผู้หญิงแน่นอนนะครับแล้วก็เอายังไงต่อวะเนี่ยเชื่อไม่ได้เล่นนานลืม เดี๋ยวเราไปเลือกสีผิวก่อนดีกว่านะครับผมซึ่งกูก็จะเลือกสีเดิมกูเลยนะครับที่กูถนัดนะครับนี่แต่ผมว่าเราเอาแบบครีมหน่อยนะครับนี่อันนี้ก็ได้อยู่มั้งไม่รู้อ่ะโอเคนะครับผมคนดังหน้าตามันควรจะเป็นยังไงวะไอ้เหี้ยไม่รู้เหมือนกันเว้ยกูลองปั่นๆแม่งเลยป่ะไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยกูว่าเปลี่ยนดีกว่าไม่ได้กูต้องแต่งตามโจทย์ดิ มันต้องมีความแบบว่า luxury หน่อยนะครับมีความรวยนะฮะนี่ด้วยนี่แบบ dark เด้นะครับผมไอสัตว์มาแนวไสยศาสตร์เลยทรงผมนะฮะไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวเรามี premium zone นี่หว่าจริงๆกูเกือบจะลืมไปแล้วว่ากูเคยเติมนะครับผมซึ่งทรงผมไหนดีฮะ คนดังคนรวยอ่ะกูเอานี้ละกันอ่ะใส่ดิเอาไม่ใส่อ่ะเฮ้ยใส่ นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าไอ้เหี้ยแม่ง Wednesday เลยปะเนี่ยโอเคนะฮะเหลือเวลาอีก100 กว่าวิไอสัตว์ไอ้กูเสียเวลาอะไรกับพวกนี้จริงวะเนี่ย กูหาชุดในนี้แม่งเลยละกันนะครับผมมันมีชุดอะไรบ้างวะที่คนดังเขาใส่กันนะถ้าเป็นผู้หญิงนี่น่าจะเอ้ยผมว่านี่ได้กางเกงสีดำนะฮะเป็นลายตารางแบบนี้นะครับผมเลือกอันนี้ดีนะครับเอ้ยผมว่าอันนี้ก็โอเคนะดูแบบ badass ดีว่ะทีนี้เราก็ต้องหาเสื้อนะฮะซึ่งเสื้อมันคืออันนี้ดีไหมอันนี้อ่ะเหี้ยเหรอวะเนี่ยไม่ได้ว่ะไม่ได้เราต้องให้มันเข้ากับบุคลิกเราหน่อยดิวะไอ้เหี้ยเฮ้ยเรื่องนี้อันนี้ก็โอเคนะอ้าวไอ้เหี้ยแล้วคือเสื้อกูเดี๋ยวกูเอาออกยังไง remove shirt โอเคเฮ้ยผมว่านี่ได้นะเฮ้ยคนดังโอเคนะครับผมว่าได้นะครับคนดังนะฮะก็ต้องมีแบบออร่าไฟจับหน่อยนะครับผมโอเคผมว่าตอนนี้เราเริ่มได้แล้วว่ะช่วงนี้ยุคโควิดนะฮะใส่แมสกันด้วยนะครับนี่นะครับผมไอ้เหี้ยกูว่ามันไม่ใส่ดูดีกว่าปะวะแล้วกูจะรีมูฟยังไงอ๋อกูกดอันนี้รีมูฟใส่แว่นไหมใส่แว่นแว่นเอ้ยนี่ใส่แบบไม่ใส่นอ ได้อยู่โอเคโอเคผมว่าตอนนี้นี่ชีวิตเราเริ่มดีแล้วนะฮะเหลือเวลาประมาณ80กว่าวินะครับมีหมวกอะไรน่าใส่ไหมเนี่ยตอนนี้ไอ้เหี้ยมันมีแต่อะไรเบียวๆว่ะตรงเนี้ยนะครับผมมันไม่เข้ากับธีมไม่เข้ากับโจทย์เลยอะนี่เราต้องมีหมาด้วยนี่นะครับผมเรียกได้ว่าหมาคนรวยนะฮะตอนนี้กูแต่งคุมโทนนะครับดำขาวไปผมนะฮะเราเป็นสีรุ้งแม่งเอ้ยไม่ได้นะฮะผมอยากได้เอ้ยดำเขียวเอ้ยได้อยู่นะเอ้ยหรือสีเทาดีเอ้ยสีเทาก็ได้อยู่นะแต่กูว่ามันจะ monotone ไปว่ะไอ้เหี้ยกูว่าเอาดำเขียวนี่ หรืออันนี้ดีดำฟ้าหรืออันนี้ดีหรืออันนี้ อันดำเงาเอ้ยเฮียดำเงาสวยมากเลยนะแต่กูว่าโอ้ยนี่ดำเขียวเนี่ยเฮียเป็นแบบบิลลี่ไอลิชเลยป่ะโอเคนะครับจริงๆตอนนี้ผมว่าเราได้แล้วนะตอนนี้เราหา accessory เพิ่มเติมนะครับกระโปรงกระเป๋านะเฮียกูมีปีกแม่งเลย <laughs> หรือเราจะมีผ้าพันคอนะครับผมกลัวโป๊โอ้ไม่เหมาะไม่เหมาะเชี่ยอะไรอีก10 วิไอสัตว์เอากูเอากระเป๋าแพนด้าไปแล้วกันเฮียกูไม่รู้จะเอาอะไรละอ๋อแล้วกูใส่มงกุฎด้วยอ่ะเหมาะไหมเฮ้ยได้แบบว่าไอเฮียแต่มงกุฎเฮียมันควรจะเปลี่ยนสีได้เฮียเฮ้ยลุงนี้กูเอามงกุฎออกดีกว่านะแล้วมาตัดสินกันเลยเนี่ยโอ้โหเนี่ยกูอยากได้มงกุฎแบบนี้อ่ะมึงเองกูหาไม่เจอนะครับผมซึ่ง famous นะครับเฮ้ยผมว่าคนนี้โอเคนะครับแต่งคุมโทนดีมากนะครับกูให้4ดาวเลยคนที่2นะครับผมนี่อันนี้คือคนดังหรือเป็นบ่อยกันแน่ครับเนี่ยเอ้ยแต่เท่ดีนะครับสไตล์เขาผมชอบนะครับอ่ะกูให้3ดาวเดี๋ยวให้กูแดกน้ำก่อนถัดมานะครับผมโอ้โหนี่มันทับลายกูเลยนี่หว่าเฮียแล้วคือแว่นมึงนี่สีมันแบบมันไม่ได้อะแต่กูให้อยู่นะครับอ่ะกูให้3กูว่ากูน่าจะเป็นคนเดียวเลยนะครับที่ให้คะแนนคนอื่นสูงนะครับไอ้เฮียพอถึงกูนะเชื่อกูไม่มีใครให้คะแนนกูหรอกโอ้ my god ไอ้นี่มันอะไรวะเนี่ยนะครับผมโอ้โห famous เฮียอะไรไอ้เฮียกูให้ดาวไอ้เฮียกูไม่ให้ได้ไหมเนี่ยถัดมานะครับผมอ๋อเฮ้ยคนที่ผมว่าแต่งตัวดีพอสมควรเลยนะฮะได้อยู่นะครับผมแต่ว่า ผมว่ามันยังไม่ luxury เท่าไหร่มันดูไม่เหมือนคนดังไอ้เฮียกูให้3ดาวอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วถึงกูแล้วงอ นะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วมันไอ้เหี้ยกูขัดใจมงกุฎมากเลยไอ้เหี้ยมันควรจะเป็นสีอื่นนะโอ้ไอ้เหี้ยกูลืมเต้นด้วยเออทันไหมเนี่ยอ้าวกูซิดโอ้โหนั่งอย่างกระดังขี้เลยแบบนี้นี่ไม่กดดีกว่าถัดมา ไม่ได้ตัวแม่จะแคร์เพื่อใช่กูก็ไม่แคร์มึงเหมือนกันในเวนอ้าวหมดแล้วนะฮะโอ้โหจบไวแล้วเกินไอ้เหี้ยกูออกแม่งแทบคนท้ายเลยโอ้โหแล้วกูไม่ติดสักอันดับเลยฮะเอ๊อะไรวะเนี่ยคือไอ้พวกที่มันได้เนี่ยนะก็คือพวกที่กูให้ดาวแม่งไปสูงๆนั่นแหละรอบนี้กูจะลองไม่ให้ดาวแม่งสักคนเลยดูซิว่ากูจะได้อันดับเท่าไหร่โอเคเข้ามาสู่ตัวเกมนะครับโจทย์คือ winter นะครับผมก็คือหน้าหนาวเฮ้ยผมว่าโจทย์นี้โอเคอยู่นะครับเราวิ่งมาดูที่เอฟเฟกต์กันเลยนะครับเอฟเฟกต์หน้าหนาวมันควรจะเป็นยังไงวะโอ้โหหน้าหนาวเหี้ยมึงมีปีกแบบนี้ด้วยเหรอมึงจะบินไปไหนวะน่ะรอบนี้เราจะไม่ลืมนะครับเปลี่ยนช่วงวัยแล้วด้วยนะพี่รอบแล้วกูลืมทรงผมนะฮะคนหน้าหนาวนะครับมันควรจะไว้ผมแบบว่าคนควรจะปล่อยผมมันไม่ควรมัดถูกปะเพราะว่าถ้าเรามัดเนี่ยนะครับมันจะเป็นหน้าร้อนนะครับผมซึ่งทรงผมตรงนี้ ไม่ค่อยถูกใจกูเท่าไหร่หรือเปล่านะฮะหรือเปล่าไม่รู้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปก่อนเราต้องไปสู่ premium zone ของเรานะครับผมดูซิว่ามีทรงผมอะไรบ้างฮะแถวนี้เอ้ยเนี่ยทรงนี้ได้อยู่นะครับผมนี่นะครับเหมาะกับเป็นหน้าหนาวเอฟเฟกต์หน้าหนาวมีไหมเอฟเฟกต์มีไหมเอ้ยอันนี้ได้ไหมเนี่ยมันเป็นพุ่งๆอ่ะเหี้ยมันดูเป็นหน้าหนาวดิป่ะไอ้เหี้ยเกี่ยวป่ะเอ้ยเรื่องจะเป็นฟองสบู่นี่นะครับฟองสบู่นะครับถึงแม้มันจะไม่ได้เกี่ยวกับหน้าหนาวเลยก็ตามนะแต่มันดูเหมือนเป็นแบบเกล็ดหิมะไงเสื้อหน้าหนาวนะฮะควรจะเป็นเสื้อที่ยาวนะครับผมโอ้ยนี่โอ้ยเย็ดโดมีความแบบ old school อ่ะนะครับผมไอ้เหี้ยมันมีที่ดีกว่านี้ไหมเนี่ยจริงๆแค่นี้ก็ได้ไอ้แต่มันแก๊งสเตอร์เกินไปว่ะคุณ <laughs> มันควรจะหน้าหนาวไหมอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปหาดูเสื้อข้างนอกดีกว่าหน้าหนาวนะฮะควรจะใส่แมสด้วยนะครับผมซึ่งเราจะใส่อันนี้นะครับนี่น่ารักนะครับอ๋อลืมไปนะครับตรงนี้เขามีแน่ด้วยนะครับผมซึ่งหน้าหนาวมันควรจะหน้าตายไงวะไอ้เหี้ยแบบหน้าแบบกำลังหนาวสั่นอะไรเงี้ยหน้าอ่อนตีนนะครับผมเสียบไม่เห็นหน้าด้วยโอ้มันไม่เห็นนะไอ้เหี้ยคือมันใส่แมสแล้วมันบังหมดเลยไอ้เหี้ยงั้นกูเอาแมสออกแล้วกันอู้หน้าประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะครับผมอ่ะซึ่งตอนนี้มี accessory อะไรบนหัวมีไหมฮะเฮ้ยปลาหมึกปลาหมึกนี่ไงหนาวไงก็เลยใส่หัวปลาหมึกโอเคสีผิวนะครับแน่นอนนะครับผมเราก็จะเอาสีนี้สีเดิมกับอันนี้อันไหนมันเหมาะกันวะเฮ้ยกูเอ๊ะกูว่าอันนี้ได้ไหมกูไอ้ที่นี่มันดูเหลืองๆไปอะกูเอาอันนี้ดีกว่ามันมีความแดงนะครับเดี๋ยวเราควรจะมีผ้าพันคอด้วยก็จะดีมากเลยโอ้นี่นะฮะสมกับความเป็น winter นะครับผมไอสัตว์เดี๋ยวกูไปหาเสื้อใหม่แป๊บ เราใส่นี้มาสีชมพูอู้น่ารักเอาเป็นว่าสมมุติว่ากูได้เสื้อแล้วละกันเฮ้ยนี่ใส่ลายทหารนะครับผมไม่เหมาะแล้วนี่ยีนฮะสีใสๆได้อยู่ไอ้เหี้ยแต่มันดูจืดชืดเกินไปว่ะหรือว่าเราจะเอาเสื้อสีดำครับโอ้โหไอ้เหี้ยเนี่ยมันที่มันเห็นเอวอ่ะไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยอ่ะกูเอาสีนี้แม่งเลยละกันนะครับผมไอ้เหี้ยมันดูจืดอยู่ดีอ่ะเฮ้ยเหี้ยเอ้ยสีนี้โอเคเฮ้ยกลัวนี่เริ่มไม่จืดแล้วว่ะรองเท้าหน้าหนาวนะฮะชัวร์นะครับต้องเป็นรองเท้านี้แน่นอนนะครับเป็นรองเท้าสีที่ผมชอบด้วยนะฮะเราจะเอาเป็นสีตัดแดงโอเคนะฮะซึ่งเอาจริงๆตอนนี้ผมว่าเราได้แล้วนะฮะแต่ผมอยากจะได้กระเป๋าสักใบหนึ่งซึ่งตอนนี้เหลืออีกประมาณ5วินะฮะกูว่าไม่ทันแล้ว4วิ3อ่ะกูเล่นสเก็ตบอร์ดด้วยหน้าหนาวโอเคจบนะฮะหมดเวลาเฮ้ยผมว่ารอบนี้ผมแต่งเข้าธีมอยู่นะครับผมอย่างน้อยก็พยายามอ่ะมาคนแรกนะครับผมนะฮะอันนี้เอ้ยผมว่าอันนี้เข้าธีมอยู่ได้นะครับอ่ะกูให้ไอ้เกียกูไม่ให้ดาวดีกว่าไอ้สัตว์รอบนี้กูจะไม่ให้ดาวใครละเฮ้ยรอบนี้กูมาแล้วนะครับผมนี่กูโชว์ท่าไปหน่อยนะครับผมนี่กูมี spin ด้วยเอ้ยกู spin ได้กูมีตีกู flip ได้ด้วยของจริงถัดมานะครับผมซึ่งโอ้โหกูถามจริงหน้าหนาวมึงแต่งตัวอย่างนี้นะไอ้เหี้ยกูว่ามึงหนาวตายนะคนต่อมานะครับโอ้โหมึงผอมแห้งขนาดนี้ดูมึงแต่งตัวสิฮะกูว่าหนาวถึงกระดูกอะถัดมานะฮะไอ้เหี้ยมันเป็น signature ไปแล้วเหรอวะไอ้เหี้ยหน้าหนาวมันจะต้องมีผ้าพันคอนะผมกูว่าได้อยู่อันนี้ได้แต่กูไม่ให้คะแนนไอ้สัตว์ไม่รู้แหละไอ้เหี้ยวันนี้กูไม่ให้ใครทั้งนั้นแม่งคนที่เล่นเกมนี้แม่งมันไม่อยากให้ใครชนะไอ้สัตว์มันไม่โหวตคนอื่นหรอกโอ้โหซึ่งไอ้เหี้ยนี่หนักเลยนะครับผมว่าแต่มันก็ winter จริงนะไอ้สัตว์เกาะน้ำแข็ง <laughs> โอเคนะฮะจบเกมนะครับผมและผลก็คือ กูถามจริงเหอะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ชนะเหรอเฮียกูว่าเราแม่งไม่ควรเล่นในเกมเชี่ยนี้แล้วเว้ยไอ้คนที่หนึ่งเนี่ยได้ที่หนึ่งกูยังพอเข้าใจนะครับผมเพราะแบบมันเป็นเกาะน้ำแข็งนะครับออกก็หน้าหนาวอะไรประมาณนี้ถ้าไปเวปั่นเนี่ยมันได้อยู่นะครับผมแต่ไอ้ที่2ที่3นี่กูไม่เข้าใจจริงๆป่ะก็จบคลิปนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมแต่ต้นยันจบนะฮะก็ไม่ว่าจะแฟชั่นใครอะไรมันยังไงนะครับผมว่ามันไม่มีผิดทั้งนั้นแหละนะครับแต่คลิปนี้กูแค่ entertain เฉยๆนะครับผมแต่ไอ้เหี้ยกูหงุดหงิดนะคือแบบมันควรจะนะไอ้เหี้ยถ้าหน้าหนาวมึงแต่งตัวอย่างนั้นจริงนี่กูก็จะไหว้มึงเลยนะครับผมแต่ว่า เออไอ้เหี้ยไป